แหล่งน้ำสำหรับ <coughs> ทำการเกษตร 3ช่วงคอแมคโคร น้ำคงใช้เป็น ได้ทั้งหมู่บ้านอยู่นี่ ถ้าน้ำประปาหมู่บ้านขาดสามารถดึงไปใช้ได้เข้าไปในหมู่บ้าน ทำเกษตรมีแหล่งน้ำ มีแหล่งน้ำแล้วก็มีดิน พื้นดิน ตรงพื้นที่ ที่เราจะทำการเกษตร สอบถามเท่าที่ไปศึกษามาจากประเทศอิสราเอล1 ปี มันบอกว่าการทำการเกษตรนั้น1ต้องหาแหล่งน้ำให้ได้ก่อน2ดิน ดินดีไม่ดีไม่สำคัญเพราะมีการบำรุงได้ ใช้ปุ๋ยใช้อะไรมีการฟื้นฟูดิน เมื่อมีดินมีน้ำแล้วอันดับต่อไปก็คือการฟื้นฟูดิน ให้มีแร่ธาตุในดินซะก่อน เช่นจะมีการไถ ปลูกพวกหญ้าต่างๆพวกพืชเกี่ยวกับพวกถั่ว พืชอะไรก็ได้ปลูกไป ที่มีใบให้ใบมันร่วงลงมันเน่ามันก็จะเป็นปุ๋ยเกิดการหมักหมุนเป็นปุ๋ยแล้วเราก็ไถกลบทับ นี่มันก็ หว่าน ปุ๋ยไปแล้วหว่าน ใส่ขี้วัวไปแล้ว ทีนี้ก็หว่าน ข้าวโพดน้อยลงไปแล้วรอการเกิด ยังปลูกไม่ได้ เพราะดินใหม่ๆอยู่ ดินยังไม่ยุบตัวให้มันยุบตัวลงไปก่อน เพราะดินยังหลวมอยู่ไม่สามารถปลูกพืชได้ปลูกไปก็ตายเพราะดินไม่แน่น รากพืช ออกไปไม่มีที่ยึด เหนี่ยว รากไปแช่น้ำอยู่เน่าตาย อันนี้ปลูกทุเรียน เอาอาจารย์แกบอก สอบถามอาจารย์ ที่ไปด้วยกันแกบอกว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องปิดกระดุมเม็ดแรกให้ได้เสียก่อน เม็ดต่อไปก็จะ ไม่มีปัญหาต้องปิดเม็ดกระดุมเม็ดแรกให้ได้เสียก่อนก็เนี่ยยังทำไป แหล่งน้ำมีดิน ก็ ฝนตกอยู่เงี้ยก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเข้าไปปุ๊บมันดินมันหลวมเหยียบลงไปยุบลงไปครึ่งหน้าแข้ง ที่ไถกบมาไว้ยกร่องไว้ไม่ให้น้ำมันขัง ทำเป็นร่อง ดึงร่องชักร่องตรงกลาง โครงการปลูกทุเรียน2 ไร่ประมาณ90 ต้น3 ไร่ ที่ทำไว้เนี่ย90 ต้น ลงไม่ยังลงไม่ได้ ฝนมีจริงแต่ลงไม่ได้เพราะดินมันหลวม เน่า รากเน่า ดึงร่องไว้ไม่ให้น้ำมันขังฝนตกมาดึงร่องลงมา มันก็จะไหลลงไปในป่าหญ้าไปนู่น ถ้าน้ำหมดเราก็ไปดึงน้ำจากแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้เคียงเรามาได้ นี่โครงการคือโครงการ คาดว่าประมาณ2 เดือน หลังจากหญ้าขึ้นก็20 วันหญ้าจะขึ้นหญ้าจะขึ้นรากหญ้าจะคุมดินให้ พอรากหญ้าคุมดินปุ๊บหญ้ายาวประมาณสักหัวเข่า เราก็ตัดหญ้า เพื่อให้หญ้าแห้ง หรือบางส่วนก็เอาไปให้วัว ประมาณ20 วัน20 วันน่าจะขึ้นแล้ว หญ้ามันจะเห็นเม็ดหญ้าอยู่ที่วางไป มันกำลังแตกขึ้นแล้ว บางส่วนก็ไหลมาตามน้ำ เราก็ คงจะมีเพียงแค่นี้ สำหรับวันนี้มาแล้วทำอะไรไม่ได้เมื่อเช้านี้ฝนตก เมื่อเช้านี่ไปเอาจอบไป ขุดร่องน้ำ ไปเป่งน้ำให้มันไหลมันล่องน้ำให้มันไหลลงน้ำร่องมาไปเป่งน้ำอยู่หัวทั้งหัวผม ทั้งปลาเนี่ย แล้วพรุ่งนี้มื้ออื่นนี่ก็เอาจอบมาขุดแล้วร่องนี้ ขุดมาให้มันไหลออกมาไม่ให้มันขัง ทำเป็นเนิน ดิน ไม่มีอะไรเลยดิน เหยียบลงไปมีแต่น้ำแช่อยู่เนี่ย เหยียบไปมีแต่น้ำนี่ไส้เดือนมีมาแล้ว แต่ยังปลูกไม่ได้ ปลูกไปก็เน่า เนี่ย ต้องดินให้มันดีมันยุบตัวซะก่อนให้มันแน่นซะก่อน ปลูกไปปุ๊บรากเพราะทุเรียนมันรากหรือเขาว่ารากฝอยมันเยอะ เมื่อรากฝอยมันเยอะออกมามันเน่า น้ำดินไม่แน่นมันเกาะยึดไม่ได้มันมีน้ำ รากเน่าตาย ทุเรียนถึงตาย พอซื้อมาปลูก2 งวดแล้ว ลงไปแล้วมีประสบการณ์มาแล้ว ทำยังไงก็แล้วแต่คือไม่ให้น้ำขังทุเรียนเป็นพืชที่ชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขัง ชอบน้ำลักษณะที่ว่าแห้งผ่านไปดูดซึมได้ง่าย วันนี้ก็คงประมาณนี้ โอเคครับบ๊ายบาย ฝนก็เริ่มมาแล้วนู่น มืดตึ๊บมาแล้วทางนู้น เราต้องรีบเข้า แหล่งพักพิงก่อน ก่อนที่ฝนจะมา ตั้งแต่เช้าเลย ตกสองงวดสองเทปแล้วสองเทปแล้ว นี่น้ำขังไปแล้วกล้วยนี่ เดี๋ยวเอาจอบมาขุดออก2 วัน 3 วัน 4 วัน ได้พื้นที่เลยน้ำเป๊ะเลย โอเคครับ